ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวม่อนจ๊อดกันนะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ที่อยากจะบอกว่า หนึ่ง ปีเนี่ยเขาเปิดให้เราชมแค่ปีละครั้งนะคะ บางทีเนี่ยก็ สอง เดือน สาม เดือนนะคะ แต่สำหรับปีนี้เนี่ยเปิดให้ชมเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกนึงเลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็อากาศดีมากเลยนะคะ สไตล์การตกแต่งของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าที่จอดรถนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลืมกระซิบบอกไปนะคะสำหรับใครที่มาในปีนี้นะคะ ไม่ต้องซื้อบัตรนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ ขอเพียงแต่ท่านนะคะ ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มนะคะ แสดงหลักฐานนะคะ กับเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ prop สวยๆนะคะ เอาประกอบการถ่ายรูปให้เราเป็นผู้ดีสไตล์ยุโรปนะคะ หรือว่าชอบแบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมีดอกมงดอกไม้นะคะ ที่นี่ก็มีให้เช่าเหมือนกันนะคะ ท่านสามารถมาเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้ prop แบบไหนเอาไปประกอบการถ่ายรูปค่ะ วันนี้นะคะก็พาทุกท่านมาดูสถานที่แล้วนะคะ ท่านก็ลองเลือกดูนะคะว่าท่านจะแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะ เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวสถานที่แบบนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าใครทำการบ้านมาก่อนนะคะ ก็คือสวยปังแน่นอนค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกต้องการพลังงานใช่ไหมคะ เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะเขามีบริการรถฟู้ดทรัคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ ไอศครีมนะคะ ชากาแฟต่างๆเนี่ยไว้คอยบริการทุกท่านด้วยค่ะ แล้วบรรยากาศในการทานอาหารเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าฟินมากๆนะคะ เราจะได้วิวริมสระแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับปีนี้นะคะ ม่อนจ๊อดนะคะ เปิดให้บริการจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ รีบๆมาเที่ยวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ